ครับ Kicks Fresh ครับผม
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมา Unboxing Adidas Yeezy Boost สามห้าศูนย์
ใช่
วี สอง ในสี zyon นะครับผมจะเป็นสีแบบไหนเนี่ยเราดูได้เลย ครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็รับชมคลิปนี้ให้จบนะครับผมเพราะว่าท้ายคลิปของเราจะมีแจกรางวัลด้วยนะครับผม
แจกรางวัล
ก็โอเคอ่ะสำหรับตัว Yeezy Boost สามห้าศูนย์ วี สอง นะครับ คือจริงๆมันออกมาหลายสีตลอดเวลาแต่เราก็พยายามเลือก เลือกที่ว่าสีที่ค่อนข้างจะ โอเคสวยแล้วก็ใส่ง่ายง่ายๆว่าชอบโดยส่วนตัวแล้วกันมารีวิวนะครับเพราะว่ารีวิวหมดหมดนี่ไม่ไหวนะครับหลายสีเหลือเกิน
เยอะมากเลย
เยอะมากนะครับสำหรับสีนี้นะครับผมชื่อสีว่า zyon นะครับผมก็อันนี้ไซส์เก้าครึ่งเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงส่วนกล่องไม่ต้องพูดถึงเหมือนเดิม
Zion ใช่ เหมือนเดิมฮะ
โอเค อันนี้เข้าไทยเมื่อไหร่นะช่างโอ๊ต
เดือนกรกฎาก็วันที่สิบแปดที่ผ่านมา
วันที่สิบแปดกรกฎาคม
เดือนที่แล้ว ใช่
ที่แล้วโอเคนะครับอันนี้ก็เป็น
คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อ่ะเปลี่ยนแปลง
ใช่
ป้ายไทยด้วยนะครับอันนี้นะครับ
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับอ่าโอเค ก็สำหรับสีนี้เขาใช้ชื่อว่า zyon แต่เรามองเนี่ยมันจะเป็นคู่สีที่เขาใช้เฉดสีค่อนข้างจะหลายสีนะครับผม ก็ตั้งแต่ครีมจนถึงเขียวขี้ม้า
ใช่
สีออกน้ำตาลเข้ม อ่าน้ำตาลเข้มแล้วก็อันนี้แถบจะเป็นดำก็ตีซะว่าใช้คู่สีประมาณสี่สีอยู่ในรองเท้าคู่นี้ ซึ่งเรามองถ้ามองแบบว่าไม่ได้คิดอะไรเนี่ยมันจะออกสีประมาณ เรียกว่าโอริโอก็ได้นะโอริโอประมาณเนี้ย
feel นั้นแหละ ใช่
ขาวเทาดำประมาณเนี้ย นะครับ ซึ่งสีเนี้ยยอมรับว่าเป็นสีที่สวยพอเห็นครั้งแรกปุ๊บเนี่ยโอ้โหชอบเลยอันนี้ชอบเลยเพราะว่าดูดูสวยดูสวยมากนะครับ แล้วก็เท่าที่เราสแกนดูนะครับ คือถึงแม้จะเป็น สามห้าศูนย์ วี สอง เนี่ยแต่มันจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องการทอเรื่องการเย็บอยู่
ใช่
นะครับ อ่าเดี๋ยวผมมีเทียบ อันนี้ ตัวแรก
ตัวแรก
ของ สามห้าศูนย์ วี สอง
ใช่
เบลูก้า สังเกตว่าตัว แถบคาดเนี่ยมันจะเป็นทอแล้วก็เป็นสีแล้วก็จะค่อยๆมีเฟดเป็นเม็ดๆแต่ว่าพอมาเป็นรุ่นต่อไปอย่างพวก อันนี้ Hyperspace อันนี้สีดำ แปลว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นไนลอนแล้วก็จะไม่มีอย่างนี้ละ
มันเป็นการเหมือนการพัฒนา
พัฒนา
ขึ้นมาเรื่อย
เป็นกึ่งๆแบบ minor change อะไรเงี้ยแล้วก็ด้านในสังเกตว่าด้านในเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆทางม้าลาย
ๆอ่าฮะ
อ่าทางม้าลายแต่ส่วนอันเนี้ยไม่ใช่ละ จะเป็นเหมือนแถบเดียว อ่าเห็นป่าว่ามันต่างกัน แล้วก็สีดำก็ต่างกัน
สีดำ อ่ะแล้วมาดูตัวนี้
ตัวนี้ อ่าเห็นปะ
ต่างกันอีกเหมือนเดิม
ต่างกันอีกใช่ซึ่งถ้าใกล้ตัวนี้จะใกล้เคียงกับสองอันนี้
อ่าฮะ
อ่าสองอันนี้ อ่าแล้วก็ อย่างการเย็บ อันนี้เป็นผ้าสองชิ้นนะ เนี่ยเวลาเขาเย็บผ้าสองชิ้นติดกันเนี่ยถ้าเป็นตัว ตัวเบลูก้าเนี่ย กับ Hyper Suede จะคล้ายๆกัน
มันจะขึ้นตะเข็บนูน
จะขึ้นตะเข็บนูนสองอันนี้ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยมันจะนูนกว่าอีก
อ่า
อ่า ซึ่งเป็นทั้งข้างหน้าข้างหลัง อ่าเห็นไหม แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยเรียบ
แต่นะ ใช่มันมีการปรับเปลี่ยนทำให้ดูเรียบร้อยขึ้น
ปรับเปลี่ยนพัฒนาเนี่ยดูเรียบ ดูเรียบร้อย ครับเห็นปะว่าเรียบ
อ่า
อ่า เห็นไหมว่าเรียบ อ่าอันเนี้ย ดูง่ายๆ แล้วก็ส่วนของการทอถ้าเป็นถ้าเป็นมองเผินๆเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายๆกันนะอันเนี้ยพวกเนี้ยจะมีความคล้ายกัน ก็เอาง่ายๆว่า ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันชัดเจนแบบที่ผมเทียบให้ดูส่วนรายละเอียดอื่นๆเพราะว่าพวกช่วงช่วงใน upper หรือว่าช่วง toe box เอยเอยเนี่ย มันก็จะคล้ายคลึงกัน
ใช่
ง่ายๆจะมีจะมีแค่ว่าโอเคด้านในนะครับที่ การทอเนี่ย texture ไม่ไม่เหมือนกันนะครับลวดลายไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันลวดลายไม่เหมือนกันแต่ส่วนอื่นก็คล้ายๆกันอันนี้เป็นเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับให้รู้ว่าโอเคมันจะมีความแตกต่างพัฒนาไปในแต่ละรุ่นแล้วก็อันนี้ strap ก็จะไม่มี
ใช่
อ่า strap จะไม่มี อย่างเบลูก้าเนี่ยไม่มี strap แล้วเขาก็เพิ่มมาแล้วก็หายไปอีก
อ่า ใช่
อ่าอันนี้แต่จริงๆเนี่ยระหว่างพวกเนี่ยมันจะมีหลายๆหลายสีแต่นี่คือหยิบยกมา มาคร่าวๆคร่าวๆให้เราได้เห็นภาพ
คร่าว
โอเค นะครับส่วนเชือกเนี่ยจะเป็นสีออกเหมือนเทากาแฟไหมเทากาแฟอ่อนๆประมาณนั้นเทาอ่อนๆประมาณเนี้ย
ๆเทาเทา โทนเทา
ก็ถือว่าเป็นคู่สีที่ที่ที่สวยนะครับ
แต่งตัวง่าย
แต่งตัวง่าย
อืม
นะครับ ส่วน lining ด้านในนะครับผมก็เหมือนเดิมไม่มีปัญหานะครับแล้วก็จะมีสามแถบตรงนี้เป็นสีครีม ตัว lining ข้างในก็เป็นสีออกสีเนื้อนะครับสี ประมาณสีเนื้อนูดๆหน่อยนะครับ
ใช่ไม่ใช่ขาว
สีขาวแล้วขวดอ่า insole insole ก็เหมือนเดิม
ลายเดียว
ลายเดียวกัน
ลายเดียวกันเลย
ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีออกเทาครีมครีมหน่อย
เปลี่ยนเพื่อให้แมทช์กับรองเท้าไอ้ไอ้สี
ส่วนการพิมพ์ ใช่การพิมพ์เนี่ยก็ทูมีความแข็งแรงขึ้น นะครับไม่ได้หลุดง่ายเหมือนก่อนๆมันก็หลุด
แต่ แต่ผมว่ามันก็หลุด อาจจะช้าหน่อยอ่า
มันอาจจะช้าหน่อยช้าหน่อยกว่าพวกรุ่นแรกๆประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับตัว สามห้าศูนย์ วี สอง จริงๆไม่ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากมายเพราะว่าเน้นเน้นการใช้ใช้คู่สีของผ้าในการทอ
ใช่
เพราะว่ารายละเอียดมันมันมันไม่ค่อยไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อยเยอะหลากหลายเหมือนกับพวกโมเดลอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนะ มันติดนี่โอเค ก็ส่วนป้าย size tag ก็เป็นการติดกาวเหมือนเดิมนะครับอันนี้ ไม่มีอะไร
ส่วนเรื่องการใส่ไซส์ ก็ก็หลายๆคนคงรู้แล้วแหละเพราะว่ามันก็มีออกมามากมายจนผมว่าทุกบ้านก็อย่างน้อยก็ต้องมีคู่นึงอ่ะ
ใช่มันเป็นรองเท้าที่ติดบ้าน
ใช่
และอย่างหนึ่งตอนนี้ราคามันมันลงมาในราคาที่จับจองกันได้ง่ายละ
จับ ได้ทั้งหมดทุกคน
ประมาณหมื่นกว่าๆ
ใช่
ซึ่งซึ่งเราทีเรามีจำหน่ายเหมือนกันนะครับผมเกือบทุกสีแล้วก็สามารถสั่งได้ด้วยนะครับอันนี้
ก็ ก็ผมว่ามันก็ดีนะเป็นรองเท้าที่ตอบโจทย์ใช้งานในชีวิตประจำวันได้แต่ก่อนอาจจะดูดูแพงไปหน่อย
จับโจทย์ใช่ ดูแพงสามหมื่นกว่าอย่างแรกๆสี่หมื่นก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ทุกวันนี้สามารถใส่ได้ทุกวัยแล้วก็ทุกเพศใช้ในชีวิตประจำวันได้ตลอดอะไรแบบเนี้ย
ทุกวัย ใช่ ใช่ อย่างสีไหนแบบไม่ค่อยโดนไม่ค่อยแรงหน่อยก็ประมาณสักหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยสีแรงๆอาจจะแบบหมื่นกลางๆปลายๆแล้วแต่นะครับแต่ราคาประมาณหมื่นกว่าๆนะครับอันนี้แล้วก็ส่วน
ใช่
midsole จะเป็นสีออก ครีมใส
ใช่ครับ
นะครับส่วน outsole ก็จะเป็นสีออกครีมเข้มหน่อยนะครับก็คนละเฉดสองเฉดสังเกตได้ว่าตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วนรอยต่อกันนะครับ
ก็เป็นเหมือนกับสีที่ผ่านๆมา
เหมือนกัน ส่วน Boost ก็เป็น Boost เหมือนเดิม
ใช่
อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ โอเค จริงๆไอ้พวกสามหกศูนย์ วี สอง เนี่ยจริงๆของปลอมอ่ะเอาตัวว่าตอนนี้น้อยนะเพราะว่า มันผลิตมาเยอะมันผลิตจนแบบข่องปลอมคงไม่อยากผลิตมาแล้วอ่ะฉะนั้นเนี่ย
ใช
เวลาซื้อก็เขาน่าจะสบายใจได้ว่าว่า โอกาสที่จะเป็นของปลอมมันค่อนข้างจะน้อยกว่า
ก็เลือกร้านดีๆร้านที่มีมาตรฐาน
ใช่อย่างร้านสลัม แอล ที ดีร้านเราเนี่ยแน่นอนรับประกันนะครับโอเค
เออใช่ แล้วก็มีสต็อกให้เลือกเยอะๆหลายๆอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
ประมาณนั้น
ครับ สวยนะงานช่างโอ๊ต
ก็ผมก็มันเป็นรองเท้าที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ได้อยู่แล้ว
ใช่ใส่สบาย
แต่ก็ไม่เออใส่สบายจริงโอเค ก็ก็เหมาะเหมาะที่จะซื้อในราคาระดับกลางๆ
หลังกลาง
ณตอนนี้
ใช่
มันจะไม่แบบสูงพรวดพราดเหมือนฝั่ง จอร์แดน
ใช่เหมือนฝั่งไนกี้นะ
หรือเออทางนู้น
ใช่เพราะตอนนี้ถือว่า ไนกี้ เขาเขาขาขึ้นละ
ใช่
ส่วน adidas ก็
ก็ drop
ก็ได้แค่บางตัวช็อป
drop ลงมาแต่ว่าไม่ได้ว่าถึงว่าร่วงนะ
ใช่ก็ขายได้หมดตลอดพวก Yeezy
ก็เป็นแบบกลางๆเป็นเส้นตรงมากกว่า
ใช่
ประมาณนั้น
ครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาโอวิวกันนะครับผมแล้วก็ ติดฟิล์มพ่นสเปรย์ on feet จบด้วยบำรุงรักษานะครับผมแล้วเจอกัน
Then holla picnics when you risk your life. Uncle used to skim work, selling nicks at night. I was only eight years old, watching Nick at night. Uncle Psycho was in that bathroom bucket. Knife to his gut, hope that they don't cut him. Suicidal thoughts brought to me with no advisory. He was pitching dummies, selling fiends, mad ivory. Grandma had the arthritis in her hands bad. She was pumping pills like rappers in society. I fuck your bitch for the irony. I said, meet you at your hoe if your bitch keep eyeing me. Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Bird is the name, big baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Bird is the name, big baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi Plain Jane.
ครับผมก็ on feet เรียบร้อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเป็นรองเท้าอีกรุ่นหนึ่งที่ใส่แล้วค่อนข้างจะเข้าข้อแล้วก็สวยใส่ ใส่ง่าย ใส่สบายมันสบายอยู่แล้ว แล้วก็เข้ากับชุดทุกชุด กางเกง แทบว่าแทบทุกแบบเลย jogger sweatpants ขาสั้น track pants ได้หมดนะครับผมซึ่งสลัม แอล ที ดี ของเราก็จะมีจำหน่ายด้วยนะครับ หลากหลายมากมายนะครับ ส่วนไซส์เหมือนเดิมอันนี้ ถ้าใครเคยดูคลิปเรามาตลอดเนี่ย ก็แนะนำว่าให้เพิ่ม ศูนย์จุดห้า นะครับผม ศูนย์จุดห้า ไซส์นะครับ ก็หรือว่าถ้าแบบเจอตรงไซส์แล้วใส่ได้ก็โอเคไม่มีปัญหา
ก็พอดีใช่
ใช่ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าโอเค อันเนี้ยจะบำรุงรักษายังไงนะครับผม
คือก็ง่ายๆเลยครับสามห้าศูนย์เราก็ติดฟิล์มปกติกันอยู่แล้ว Surface X หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเนี่ย
Super X เก้าสิบ
ติดได้
ซ่อมฟรีตลอดนะครับ
ใช่มาได้เลย ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือพ่นสเปรย์กันไว้ห้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยพ่นไปเลย
สเปรย์ ใช่พ่นไปเลย
ใช่ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเดินไปฉุกเฉินน้ำกระเด็นใส่อะไรยังไงตรงไหน
ใช่เพราะช่วงนี้ฝนตกนี่บางทีแบบรู้เรื่องรู้ตัวนะ
ใช่
เดินเดินปุ๊บตกแล้วเอาแล้ว
คือมันก็ทำให้หนักเป็นเบา เอางี้ดีกว่าทำให้หนักเป็นเบาลง
ใช่ ใช่
ส่วนการทำความสะอาดก็ชุดทำความสะอาดเหมือนเดิมใช้แปรงขนม้า
ใช่ใช้แปรงเราขนม้านี่
ใช่ทำความสะอาดเป็นจุดๆไปในเมื่อเราติดฟิล์มมาแล้วเนี่ย
ใช่
จนฟิล์มเราก็ไม่ต้องไปโดนมันมาก ก็ใช้ผ้าชุบน้ำยา
ใช่ ใช้ผ้าเนี่ยเช็ดๆ ชุบยาแล้วก็เช็ดๆแล้วก็ปล่อยให้แห้งประมาณนั้น
เช็ด ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้
แล้วก็บ้านของมันนะครับผม พอแห้งเสร็จปุ๊บก็เก็บเข้าบ้านของมัน อย่างในกล่องนี้เห็นป่าวว่าเก็บปุ๊บแล้วมันดูสวย
ใช่ เป็นประมาณนี้
คือรองเท้าแพงก็ต้องเก็บกับกล่องดีๆนะครับ ของเราแข็งแรงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้เปิดข้างด้วย
เทินขึ้นไปได้โอ้ยยี่สิบสามสิบชั้นได้สบาย
ใช่ สบายๆนะครับผม
ส่วนสุดท้ายเลยตอนเนี้ยฝนมันตกเยอะ ก็อยู่ๆก็ตกก็เป็นเนี่ยเลย rain sock
Rain sock นี่สวมเข้าไปเลยนะครับ
ใส่ง่ายเลยสามห้าศูนย์เนี่ยเพราะมันไม่ได้แบบเป็น
ใช่
high
ใช่มิดมิดพอดีนะครับ
อันนี้สวมเข้าไปเลย ใช่
สวมพอดี
ใส่แล้วก็ถอดเอาออกมาทำความสะอาดแล้วก็ใช้ซ้ำได้นะ
ใช่ ใช่ใช้ซ้ำได้
อันนี้
หลายรอบเลยอันนี้
ใช่ใช่ใช่จนกว่ามันจะขาดอ่ะ เอาง่ายๆ
ใช่
เราก็ไม่ได้ใส่จนมันโอ้โหเดินทั้งวันอยู่แล้ว ใส่ช่วงที่ลุยน้ำอะไรแบบนี้แค่นั้นก็
ใช่ ใช่
สบายยาว
สบายยาวๆ แล้วก็โอเคสำหรับ อี พี นี้นะครับผมเราก็จะแจกเป็นกล่อง Fresh Box เอ็กซ์ วี สอง แบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมจำนวน
ๆใช่
สอง ใบนะครับผม ก็กติกาเหมือนเดิมนะครับผม กด Subscribe ให้กับ Channel Kicks Fresh ของเราอันนี้นะครับ แล้วก็กด Like คลิปนี้ แล้วก็ สาม นะครับผม คอมเมนต์
คอมเมนต์
อะไรก็ได้เกี่ยวกับรองเท้าก็ได้ Channel ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับผมครับแนะนำก็ได้หมดทุกอย่าง พอคลิปอัพโหลดผ่านไป เจ็ด วันนะครับผมเราก็จะมาคอมเมนต์ตอบผู้ที่โชคดีนะครับผมโดยเราจะทำการสุ่มจากคอมเมนต์ทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับผมก็ ร่วมสนุกกันได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเสื้อผ้าสวยๆ จาก Slum แอล ที ดี อันนี้ Ten Deep อันนี้ Stussy
ดูสิฮะ
นะครับผมใช่อยากอัปเดตแฟชั่น
เทนดีฟ
ไม่มีเสื้อผ้าเฟี้ยวๆใส่ก็แวะมาได้นะครับผมส่วน อี พี หน้าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ย ติดตามได้เลยแล้วเจอกัน